แล้วก็นำหม้อที่จะต้มน้ำซุปมาตั้งนะฮะเติมน้ำพอน้ำเราเริ่มเดือดนะครับเราก็จะลงเป็นแบบ พริกไทยขาวเม็ดครับลงไป ก็ตามด้วย ขาแฮมยูนานครับลงไปครับ ไข่แก่ครับ ไปท่านผู้ชม กระดูกเล้งครับ ให้ใช้เป็นไฟแรงตุ๋นไปให้เดือดนะครับพอเดือดแล้วให้ปรับเป็นไฟกลาง อย่าให้น้ำซุปเราเดือดมากจนเกินไปนะน้ำซุปจะขุ่นได้นะฮะเราจะตุ๋นอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงน้ำซุปเราถึงจะได้นะฮะระหว่างตุ๋นนี้ก็ให้คอยช้อนฟองออกนะฮะพอตุ๋นไปสักพักเนี่ยจะมีฟองขึ้นมาก็ให้คอยช้อนฟองออกน้ำซุปเราจะได้ใสมากๆเลยนะครับฟองลอยหน้านะครับเราก็ ช้อนออกเลยนะครับ ต้องคอยช้อนฟองออกเรื่อยนะครับเพราะว่าเกิดถ้าไม่ช้อนออกเลยนะครับเดี๋ยวฟองจะตีกลับลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวทีนี้จะช้อนไม่ได้นะครับนี่นะฮะ ตัวน้ำซุปเราได้แล้วนะครับเราก็กรองมาประมาณนี้นะครับแล้วก็เครื่องปรุงก็จะเป็นเกลือสามสิบกรัม ผงชูรสสิบห้ากรัมผงปรุงรสสามสิบกรัมแล้วก็จะเป็นน้ำตาลกรวดนะฮะให้เลือกใช้เป็นน้ำตาลกรวดนะครับสามสิบกรัมแล้วก็จะเป็นซอสปรุงรส อีกสามสิบกรัมนะครับแล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดองที่หนึ่งร้อยกรัมนะครับส่วนตัวเครื่องเทศนะฮะก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมไทย แล้วก็จะเป็น พริกไทยขาวเม็ดจุดสามเกลือนี่นะครับ แล้วก็จะมีเกากี้ที่จะโรยหน้าลงไปด้วย เตยนะครับประมาณสามใบนะครับนี่ไม้เท้าประมาณหนึ่งหัวนี่นะครับแล้วก็นำหม้อน้ำซุปของเราเนี่ยครับมาตั้งเตาเปิดไฟนะครับเดี๋ยวให้น้ำซุปนี่นะเดือดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาห่อกระเทียมพริกไทยขาวเม็ดนี่นะครับแล้วก็ รากผักชีนะครับ ชุดสามเกลือนี่นะครับเครื่องก็จะไม่เยอะนะฮะสำหรับน้ำซุปตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวน้ำซุปเราเนี่ยเราตุ๋นค่อนข้างที่จะอร่อยอยู่แล้วนะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะ ใบเตยครับ ตามด้วยหัวไชเท้านะครับไม่ต้องหั่นหนานะหั่นบางๆนะครับนี่นะฮะจะได้สุกง่ายหน่อยนะครับตามด้วยเกากี้ลงไปเลยฮะ ตามด้วยรสชาติเลยครับเกลือครับสามสิบกรัมนะครับ ผงชูรสครับสิบห้ากรัมครับ ผงปรุงรสครับ ลงไปครับใช้เป็นผงปรุงรสรสหมูนะฮะ น้ำตาลกรวดครับ สามสิบกรัม แล้วก็จะเป็นซอสปรุงรสนะครับ สามสิบกรัมครับ สุดท้ายเลยก็เป็นน้ำกระเทียมดองหนึ่งร้อยกรัมนะครับลงไปครับ นี่นะครับ เราจะตุ๋นน้ำซุปของเรานะครับไม่นานนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง น้ำซุปนี่หอมมากนะท่านผู้ชมทั้งหอมทั้งรสชาตินี่ดีมากนะครับใช้สูตรนี้เนี่ยอร่อยแน่นอนครับ นี่ครับ ข้นๆอย่างนี้นะครับแล้วก็วางแผ่นเกี๊ยวลงไปหน่อยนะครับสักสอง สองชิ้นนะครับแผ่นเกี๊ยวทอดนี่นะครับโรยผักชีหน่อยครับผักชีต้นหอมนะครับ